ยินดีต้อนรับสู่วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา สอนโดยคุณครูเสกสรรเทศธรรมา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐาน
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ทบทวนความรู้เดิม ทบทวนระเบียบแถวแบ่งกลุ่ม
ตบมือ 5 ครั้ง
ตรวจการแต่งกายตรวจเล็บ
แถวตรง
การเคลื่อนไหวแบบต่างๆ
นับ 1 2 เริ่ม
โดยการให้ตัวแทนมานำกายบริหาร
ใครนับ1ยกมือ นับ1มือลงใครนับ2นะครับนับ2ก้าวเท้าเท้าซ้าย3ก้าว1 2 3ย่นแถวย่นแถวเข้ามานะครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชา พละ นะครับ ทุกวันอังคารนะครับก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวครูจะตรวจเล็บก่อนทุกคนเอาเล็บมา เล็บยาว นะครับ ก่อนที่เล่นกีฬานักเรียนต้องตัดเล็บด้วยนะครับถ้าเล็บยาวอันตรายไหม คือปวดแขนปวด ขาเพื่อนนะครับ นักเรียนนะครับ
อยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
ครั้งที่แล้วนะครับพวกเราเรียนเรื่องอะไรครับ
กูเข้ากองแล้วเมื่อกี้ อืม
การเคลื่อนไหวแบบต่างๆใช่ไหมอย่างเช่นการเคลื่อนไหวแบบ
เสียงมันเข้า
อยู่กับที่ แต่มือเราเคลื่อนไหวใช่ไหมจำได้ไหมแล้วก็การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ใช่ไหมครับเราวิ่งหรือเราสไลด์นะครับ
อยู่เป็นเพื่อนหน่อย
วันนี้เรามาทบทวนนะครับทบทวนว่านักเรียนจำได้ไหม
ร้อง
เชิญคนแรกเลยคนแรกเจเจมา เจทำอะไรครับ ขย่งปลายเท้าใช่ไหม มาพร้อมกันเลย3 4ทำด้วย เก่งมากตบมือ3ครั้ง กับที่หมุนแขนไปข้างหน้าได้ไหมจำได้ไหม หมุนแขนไปข้างหน้า10 ครั้งเริ่ม3 4ให้สุดแขน1 2ให้สุดแขนพร้อมกัน3นับด้วย หมุนเอวซ้ายขวาฝั่งละ10 ครั้งเริ่ม ฟังเสียงนกหวีดนะ1นับด้วย2 3 4 5 6พร้อมกัน3 4นับด้วย
มาถึงดิ
2 3 4 5ยกมือขวา
ออกออก
ยกมือซ้าย ขวา ซ้าย นั่ง ลุก นั่ง นั่ง ลุก พอก่อนลูก
ท่านสอนเกม
บอลถือไว้แบบนี้
จากนั้นทำการอธิบายและแสดงตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบไม่มีอุปกรณ์
ต้องถูกสองขา
และมีอุปกรณ์
แล้วก็วิ่งอ้อม
ให้นักเรียนได้ฝึกตามแบบต่างๆ ครูสังเกตการฝึกของนักเรียน และคอยแนะนำให้นักเรียนเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน
วาง ไปหยิบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทำให้ถูกสองขา ไม่ต้องรีบครับให้ถูกก่อนเดี๋ยวแข่งกัน วางลงคนต่อไป คนต่อไปไปเลย นักเรียนการหยิบที่ดีต้อง ตะกร้าต้องไม่ล้ม สองขาสองขาให้ถูกให้ถูก วางต้องวางตะกร้าหล่นใช่ไหมมีการถูกต้อง ไป เฮ้ยต้องข้ามโดนกลัวนี่นะต้องลงข้ามไม่ได้ไปก่อนเลย การถูกการถูก สองขา หยิบไปก่อนไปลงมา ครบยัง ครบแล้วครบแล้วต่อไปต่อไปนะครับขาเดียว
เจมเจม
วิ่งมาจับ
เจม
วิ่งมาจับ แบบนี้นะ
เจม มาจับกล้องดิ
ไปก็วิ่งเหมือนเดิม
มาจับกล้อง จับกล้อง
ขาเดียว วาง พร้อมนะเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจแล้วตบมือ5 ครั้ง พร้อมยกมือ ขาเดียวขาเดียวขาเดียว ให้ถูกให้ถูกไม่ต้องรีบทำให้ถูกก่อน อย่าให้ตะกร้าโดนตั้งก่อนตั้งให้ดีก่อน ไม่ถูกครับไม่ถูกครับ ไปนู่นไปนู่นไปแพ้มา ต่อไปครับต่อไป ไม่โดนละครับต่อไปจับลูกแล้วก็วิ่งอ้อมขวา อ้อมเรื่อยๆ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  แล้วสุดท้ายไหนสีเหลืองใช่ไหม แล้วก็กลับมา โอเคพร้อมยัง วางก่อนเฮ้ยวางกับก้าวางกับก้า หยิบไปเลย สองมือจับสองมือ ครบยังครับ รอที่ก่อน เก่งมาก หามือคอก่อน ครับเมื่อกี้เราได้ทำการ เรียนรู้แล้วใช่ไหมการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ การก่อนทีนี้เราเล่นเกมแข่งกันครับ เกมกติกาจะมีอยู่ว่าให้นักเรียนวิ่ง กระโดด กระโดดเหมือนเดิมสองขาจำได้ไหม สองขาเสร็จปุ๊บแบบนี้ แล้วก็วิ่ง ไปหยิบขวด แล้วก็วิ่งสไลด์นะไม่โดดแล้วนะตอนกลับ นะครับตอนกลับวิ่งสไลด์แบบนี้ คนแรกที่วิ่งเสร็จแล้วไปต่อ ไปเรื่อยๆจนกว่าขวดน้ำจะ หมดแล้วก็มานับแข่งกันว่าใครจะเยอะสุดเป็นผู้ชนะโอเคไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วตบมือ3 ครั้ง เฮ้ย3 ครั้งนะครับไม่ใช่5 ครั้ง พร้อมนะ ทบทวน รอบแรกมาแบบไหนรอบแรก กระโดดสองขารอบขากลับ ซิกแซกนะพร้อมนะ ใครเสร็จแล้วไปต่อหลังเพื่อนจนกว่าขวดจะ หมดนะ
อุ๊ยอย่ามาทุ่งตรงนี้ เสียงมันเข้ากล้อง เก็บเก็บ เปิดเปิด ก้ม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 อีกก้มเออ
เร็ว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 
พี่มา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 เออ
ผิดกติกาแพ้นะ
เกียร์ผ่อนเกมครับ เกียร์ผ่อนเกมครับ ไปเร็วไปดูไปเร็ว
ใครเสร็จแล้วนั่งลง
สู้เร็วเร็วเร็วไป
เร็วจนกว่าขวดจะหมดเร็ว
เร็ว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 
กูอยากต้องเล่าไปฟัง
ไปเร็วเร็ว
กระโดดพลิกกระโดดสองขา ไปหยิบขวดสไลด์กลับมาซิกแซกกลับมา
ช่วยกูด้วย
ซิกแซกซิกแซก
เด็ดออกแล้ว เอาอดทนหน่อยดี
เร็ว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  เร็ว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  โดดนัดโดนัทไม่ใช่วิ่งโดดกระโดดกระโดดเร็วกระโดดมาเร็ว เร็ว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 กระโดดสองขา เอาเร็วเร็วเฮ้ยเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน ไปเร็ว
เฮ้ย เจมาว่ะ ซ้อมหมายวิ่งนะเนี่ย ไปแม่ไปแม่ไปแม่
โอ้ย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 
ไป อะไรเหรอ จังหวะนี้
เร็วเร็วจะหมดหรือยังใกล้จะหมดหรือยัง
ไอ้ปัน
เหลือกี่ขวดครับ เยอะๆเลยเร็วสู้ได้สู้ได้ ตอนนี้สูสีกันแล้วเร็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 ว เร็ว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 
ที่สอง
เร็วเร็วเหลือกี่ขวด
ไปสองคน หมดแล้วครับ
ขวดสุดท้ายแล้วเร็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 ว เฮ้หน่อย
ขั้นสรุป ครูและนักเรียนช่วยกันสรุปการเรียนรู้ และนัดหมายครั้งต่อไป
เงยหน้าขึ้น หัวไหล่
หัวไหล
ไหล่ไหล่ตัก
ไหลตา
ตาตัวตรง ยืดขึ้นมายืดนักเรียน เหยียดเท้าให้ตรงเหยียดเท้าให้ตรงเลย เหยียดเท้าให้ตรงเหยียดเท้าให้ตรงเข้าหันหน้ามาหาเพื่อนดีกว่า หันหน้ามาหาเพื่อนเหยียดเท้าให้ตรง เหยียดเท้านะครับนักเรียนหันหน้ามาดูครูก่อนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไร
การเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวแบบมี อุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้การฝึกแล้วนักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้าง
การวิ่ง
การวิ่งอะไรอีก การวิ่งซิกแซก การกระโดดนะครับการเคลื่อนไหวนะครับ มีหลายอย่างมากใช่ไหม อย่างเช่นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ เรายกขายกแขนแต่เราไม่เคลื่อนที่หรือว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่เคลื่อนที่อย่างเช่นก้าว สไลด์นะครับหรือเป็นการวิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่แต่ที่เราเรียนวันนี้เรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่แต่มีอยู่ด้วย มีอุปกรณ์นะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยของเราสำคัญต่อชีวิตเรามากเลยเราต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาไหม
ตลอดเวลา
นะครับเราต้องเดินถือของต้องยกของต้องยกให้ถูกเลยนะถ้ายกไม่ถูกเราปวดหลังไหม เวลายกของเนี่ยก็ต้องย่อเข่าก่อน แล้วก็ยกขึ้นมานะครับน้ำหนักจะออกจากเข่าเราเงยหน้าขึ้นมาหาครูนะครับแล้วก็ ที่สำคัญวันนี้ นะครับการเคลื่อนไหวเนี่ย มันต้อง นำไปใช้กับการดำรงชีวิตด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราเรียนกีฬานะครับการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่เวลาเราไปเล่นกีฬาแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้อง เล่นวอลเล่ต้องเคลื่อนที่ไหม วอลเล่เคลื่อนที่กับอะไรกับลูกวอลเล่ใช่ไหมครับตะกร้อเคลื่อนไหวกับอะไร ตะกร้อบอลเคลื่อนไหวกับอะไร
บอล
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในทางกีฬาการเคลื่อนไหวกับอุปกรณ์ที่เราฝึกเมื่อกี้ก็คือการที่จะนำไปสู่ในการเล่นกีฬาที่ถูกต้องของเรา ตบมือ5 ครั้ง นะครับทีนี้ครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำในคาบต่อไปแล้วก็นะครับครั้งต่อไปนะครับเรามาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิม ทีนี้ทั้งหมดลุก สำรวจเครื่องแต่งกายตัวเอง มีอะไรหลุดหายไหมกางเกงหลุดไหมถุงเท้ารองเท้า ตบมือ5 ครั้ง แถวตรง จัดแถว แต่ไหลตามอง เดี๋ยวครูจะบอกนะครับเลิกแถวนะ ตบมือกี่ครั้งเลิกแถวกี่ชุด1 10 ครั้ง1ชุดตรง เลิกแถว สองสองเอาใหม่เลิกแถว นี่ เอาใหม่ลืม ดีใจจริงสนุก เอาใหม่นะตบมือ3 ครั้งนะแล้วชูมือขวาพูดว่า
ดีใจจริงสนุกจัง
พร้อมกัน3 4
ดีใจจริงสนุกจัง
โอเคทั้งหมดเลิกแถว